สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องฟ้าสูตรหวยพารวยค่ะ วันนี้น้องฟ้ากลับมากับสูตรลาวพัฒนานะคะ เป็นสูตรเด่นบวกเจาะนะคะ สูตรตัวเด่นนะคะ น้องฟ้าจะใช้สูตรวันที่นะคะ เพราะว่าสูตรนี้ก็ยังเข้าดีนะคะ สูตรวันที่นะคะสำหรับหาตัวเด่นก็คือให้ดูวันที่เป็นหลักค่ะ ก็คือวันที่สิบหกให้มาเปรียบเทียบกับหลักพัน และก็หลักร้อยนะคะ เปรียบเทียบกันสองตัวนี้นะคะ ถ้าเลขไม่เหมือนกันนะคะ หนึ่งหกกับสองศูนย์ไม่เหมือนกันก็จะใช้สองตัวนี้ค่ะ คือวันที่บวกกันก็คือหนึ่งหกบวกกัน แล้วก็สองศูนย์บวกกันนะคะ จากนั้นให้นำมาลบกันค่ะ ก็จะได้หนึ่งกับหกบวกกันได้เจ็ดค่ะ ลบกับสองกับศูนย์นะคะ บวกกันก็ได้สองค่ะ ลบกันก็จะได้ห้าหกนะคะ ห้าและก็หกค่ะตัวเด่น ห้าหกแบบนี้ค่ะ มาดูงวดถัดมาค่ะ สิบเก้ากับเก้าหกนะคะ เห็นเลขเก้าซ้ำเหมือนกันก็จะใช้หลักพันและหลักร้อยมาเป็นตัวเด่นเลย ก็จะเด่นเก้าและหกค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดกับเก้าสามนะคะ เลขไม่ซ้ำก็สองบวกหนึ่งได้สามค่ะ ลบกับเก้าบวกสามเป็นสิบสองใช้สองค่ะ ก็จะเด่นหนึ่งนะคะ และก็สองค่ะ บวกเพิ่มมาอีกหนึ่งแต้มนะคะ งวดนี้ค่ะ สองสามกับแปดสอง สองซ้ำนะคะ ใช้แปดสองมาเป็นตัวเด่นเลย สองหกกับแปดสองค่ะ ก็ใช้แปดสองเลยนะคะ สองแปดกับแปดสองค่ะ เลขซ้ำก็เด่นแปดสองค่ะ สามศูนย์นะคะ กับสองเจ็ดค่ะ ไม่ซ้ำนะคะ ก็สามบวกศูนย์ได้สามค่ะ สามลบกับเจ็ดบวกสองเป็นเก้า สามลบเก้าค่ะ ได้หกค่ะ เด่นหกเจ็ด ศูนย์สองค่ะ กับศูนย์หกนะคะ ศูนย์ซ้ำเด่นศูนย์หกค่ะ ศูนย์สี่กับหนึ่งหนึ่งนะคะ ไม่ซ้ำก็สี่ลบสองค่ะ ได้สอง แล้วก็สาม ศูนย์หกกับสองแปดไม่ซ้ำค่ะ ก็จะได้หกลบกับสิบนะคะ ก็แทนเป็นศูนย์ หกลบศูนย์ค่ะ ก็ได้หกค่ะ หกเจ็ดนะคะ ศูนย์เก้ากับเจ็ดสามไม่ซ้ำค่ะ ก็จะได้เก้าลบกับศูนย์นะคะ ได้เก้าแล้วก็ศูนย์ค่ะ หนึ่งหนึ่งกับศูนย์หกไม่ซ้ำค่ะ ก็จะได้สองลบกับหกค่ะ สองลบหกเหลือสี่ แล้วก็ห้า สิบสาม กับ สิบหก นะคะ หนึ่งซ้ำนะคะ ดึง หนึ่งหก มาเป็นตัวเด่นเลยค่ะ นี่คือตัวเด่นนะคะ ทีนี้เราก็มาดูสูตรเจาะกันค่ะ สูตรเจาะนะคะ ใช้หลักหมื่นนะคะ ลบหลักหน่วยค่ะ แล้วก็บวกห้า หลักหมื่นของเราคือ แปด ค่ะ แปด ลบหก นะคะ เหลือ สี่ ค่ะ ก็จะได้ สี่ บวก ห้า นะคะ เป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ นับเพิ่มไปอีก สี่ ตัว ทีนี้ตัวเจาะก็จะมีนะคะ ห้าเก้า ค่ะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะคะ ห้าสอง ห้าสาม ค่ะ และ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง นะคะ หกสอง หกสาม ค่ะ ทีนี้มาดูงวดนี้ค่ะ งวดวันที่ สิบเก้า ออก เก้าหก เก้าแปด นะคะ ก็คือ หก เราเห็นแล้วว่าเข้านะคะ เข้าเลขล่างค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ หกเก้า นะคะ ก็จะเป็น เก้าหก นะคะ ที่เข้าเลขล่างค่ะ ก็จะเข้าทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูกันต่อเลยค่ะ ศูนย์ ลบแปด ก็ได้ แปด ค่ะ แปด บวก ห้า นะคะ เป็น สิบสาม ค่ะ ใช้ สาม นะคะ สี่ ห้า หก ค่ะ เจ็ด งวดนี้ค่ะ ออก เก้าสามห้าเก้า จะเป็นเด่น เก้า ที่เข้านะคะ เจาะคู่กับ สาม ค่ะ เก้าสาม เข้า เจาะคู่กับ ห้า ค่ะ ก็เป็น เก้าห้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็จะออกทั้ง เก้าสาม เลขเข้า แล้วก็ ห้าเก้า ที่เข้านะคะ อันนี้เลขล่าง อันนี้เลขบนค่ะ ก็เข้าบนล่างนะคะ มาดูงวดนี้ค่ะ ห้าลบเก้าเหลือ สี่ นะคะ ก็จะเป็น สี่ บวก ห้า ค่ะ ได้ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม งวดนี้นะคะ ออก แปด สอง ห้า สี่ เป็นเลขสองนะคะ ที่เข้า ชุดเลขไม่มี แปด นะคะ ก็จะเป็นตัวเจาะที่ไม่เข้านะคะ แต่ว่าเลขเด่นเข้าค่ะ มาดูงวดถัดไปกันนะคะ หนึ่งลบสี่นะคะ ได้ สาม ค่ะ ก็จะเป็น สาม บวก ห้า นะคะ ได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ค่ะ งวดนี้นะคะ ออก แปด สอง สอง สี่ นะคะ ก็เข้าทั้ง แปด นะคะ แล้วก็ สอง ค่ะ จะเป็น แปด นะคะ แปด คู่กับ สอง นะคะ เป็น แปด สอง นะคะ ที่เข้าค่ะ เข้าเลขล่างนะคะ แต่ว่าตัวเด่นเราจะเข้าบนล่างค่ะ มาดูงวดนี้ค่ะ แปด ลบสี่ นะคะ ก็จะได้ สี่ ค่ะ เป็น สี่ บวก ห้า นะคะ เป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ งวดนี้นะคะออกแปดสองค่ะ ก็จะเป็นเข้าทั้งแปดและก็สองค่ะ ส่วนตัวเจาะนะคะเป็นแปดที่คู่กับสองนะคะ เป็นแปดสองเลขล่างค่ะ แปดลบเก้านะคะ ก็ได้หนึ่งค่ะ เป็นหนึ่งบวกห้า จะใช้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ค่ะ งวดนี้นะคะ ออกสองเจ็ดนะคะ เป็นเด่นสองเข้า เจาะคู่กับเจ็ดค่ะ เป็นสองเจ็ดนะคะ เข้าเลขล่างค่ะ หนึ่งลบสี่นะคะ ได้สามค่ะ เอาสามบวกห้านะคะ ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองค่ะ ออกศูนย์หกนะคะ เป็นเลขเด่นหกเข้าเจาะคู่กับศูนย์ค่ะ ก็จะเป็นศูนย์หกนะคะ ที่เข้าเลขล่างค่ะ แปดนะคะ ลบห้าค่ะ ได้สามค่ะ เป็นสามบวกห้านะคะ ได้แปดค่ะ งวดนี้นะคะ ออกหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดนะคะ ตัวเด่นไม่เข้านะคะ ก็จะเป็นงวดแรกที่หลุดนะคะ ไปดูงวดถัดไปค่ะ หกลบเจ็ดนะคะ ได้หนึ่งค่ะ ก็จะได้หนึ่งบวกห้านะคะ จะได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ค่ะ งวดนี้นะคะ ออกสองแปดค่ะ จะเป็นสองที่เข้านะคะ เจาะคู่กับแปดค่ะ ก็จะเป็นสองแปดนะคะ ที่เข้าเลขล่างนะคะ งวดนี้ค่ะ หกลบหกได้ศูนย์ค่ะ จะมีเขียนไว้นะคะ ศูนย์ใช้ศูนย์ค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปบวกห้านะคะ ศูนย์จะใช้ศูนย์เลย ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ มีข้อแม้เฉพาะที่ลบกันได้ศูนย์นะคะ งวดนี้นะคะ ออกเจ็ดสามสามเก้า จะเป็นเลขเจ็ดนะคะ ที่เข้า เจาะคู่กับสามค่ะ จะเป็นเจ็ดสามนะคะ ที่เข้าเลขล่างค่ะ แปดลบเก้าได้หนึ่งค่ะ ก็หนึ่งบวกห้านะคะ เป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ค่ะ งวดนี้นะคะ ออกศูนย์หกบนค่ะ เป็นเด่นศูนย์เข้านะคะ เจาะคู่กับหกค่ะ ก็จะเป็นศูนย์หกนะคะ เลขล่างค่ะ งวดนี้นะคะ แปดลบเจ็ดค่ะ เหลือหนึ่งนะคะ ใช้หนึ่งบวกห้าค่ะ ได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ งวดนี้ออกสี่เจ็ดค่ะ เลขบนค่ะ สี่นะคะ ที่คู่กับเจ็ดค่ะ ก็จะเป็นสี่เจ็ดนะคะ ที่เข้าเลขบนค่ะ มาดูงวดนี้นะคะ แปดลบเจ็ดค่ะ ได้หนึ่งบวกห้าเหมือนกันนะคะ จะได้หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะให้เด่น หนึ่ง หก นะคะ ส่วนตัวเจาะก็จะมี หนึ่ง หก นะคะ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ นะคะ หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า และ หก ศูนย์ นะคะ นี่คือสูตร หากพี่ๆชอบสูตรนี้ก็พิจารณาได้เลยนะคะ น้องฟ้ามีกลุ่มนะคะ หากสนใจเข้ากลุ่มก็สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ น้องฟ้าก็ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามช่องของน้องฟ้านะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ